ปกตินาฬิกาที่หน้าจอล็อกในโทรศัพท์มือถือ Samsung อ่ะมันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบเข็มอย่างนี้นะครับ จะมีวิธีการทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมานิดนึงครับ ไปแตะที่คำว่า wallpaper และ style แล้วให้เราไปแตะที่หน้าจอล็อกฝั่งซ้ายมือหนึ่งครั้ง พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราแตะไปที่ไอคอนนาฬิกา เลือกคำว่ารูปแบบ เนี่ยครับเขาก็จะมีรูปแบบขึ้นมาให้เราเลือกนะครับอ่าถ้าเราต้องการเลือกเป็นแบบเข็มอ่ะก็ให้เราแตะแบบเข็มไปได้เลย สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนสีให้เราแตะไปที่แบบอักษรและสี เลื่อนดูสีด้านล่าง สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำแต่ไม่มีสีที่เราต้องการเนี่ย ให้เราแตะไปที่วงกลมท้ายสุดเลย เลือกเป็นสีดำครับ กดเรียบร้อย เนี่ยครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำให้เราแล้ว เสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้น ทีนี้เวลาที่เรากดหน้าจอล็อกนะครับ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นเป็นนาฬิกาเข็มสีดำแบบนี้ให้เราเลย ไปทดลองทำกันดู แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อ่ะ ช่วยกด save กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปครับ